สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับเราที่โชว์รูมรถยนต์มือ สอง Perfectcar นะครับ อยู่กับผมนะครับผู้ชงผู้ดำเนินรายการวันนี้ วันนี้จะพามารับชมนะครับ รถกระบะทำกินเหมาะกับยุคน้ำมันที่โคตรจะแพงเลยนะครับ ตอนนี้เป็น Toyota REVO นะครับ สองจุดเจ็ด นะครับเบนซิน ติดก๊าซ ซี เอ็น จี โรงงานนะครับผมติดก๊าซ ซี เอ็น จี โรงงานเป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด ครับ กับราคาเริ่มต้นเพียง สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ มีให้เลือกโปรโมชั่นดีๆ ถึง สาม โปรโมชั่นนะครับนะ โปรโมชั่นที่ หนึ่ง ครับ เป็นโปรช่วยดาวน์นะครับ Perfectcar ช่วยซับดาวน์ให้ลูกค้านะครับ สูงสุดถึง สามหมื่น บาท โปรโมชั่นที่ สอง ครับผม เป็นโปรขับฟรีนาน หก เดือนนะครับ พูดง่ายว่าออกรถวันนี้นะครับ ไปผ่อนค่างวดจริง ๆ อีกทีนะครับนะ เดือนกันยายนครับผม โปรโมชั่นที่ สาม จะเป็นโปรช่วยแต่งครับผมนะ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ล้อแม็กนะครับ ใครอยากได้ล้อแม็กชุดข้างหน้านะครับ เป็นแม็กซิ่งนะครับ เลือกลายได้เลย ที อี สามเจ็ด เวลนะครับ ซี อี ยี่สิบแปด หรืออยากได้ลายไหนส่งรูปมาให้เลือกกันนะครับ อันที่ สอง ครับ คือล้อหลังนะครับ เราจะใส่เป็นกระทะผ่านะครับ เป็นล้อรับหนักให้นะครับนะ และก็แถมตู้ทึบให้ทุกอย่างนะครับ ล้อ หนึ่ง ชุดนะครับ ข้างหน้าเป็นแม็กซิ่งนะครับ ข้างหลังเป็นล้อกระทะผ่ารับหนัก หลังคาจะเป็นหลังคาสแตนเลสสองเมตรสิบนะครับผมนะ ตัวนี้ครบชุดจบในโปรโมชั่นได้เลย ออกรถฟรีดาวน์ใช้เงินเพียง สามพัน บาทครับ ส่วนค่างวดครับ ตลอดสัญญานะครับ จริงๆ คันนี้จะผ่อนถูกสุดนะครับ ถ้าเป็นโปรช่วยดาวน์คันนี้ผ่อนถูกสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทตลอดสัญญานะครับ อย่างที่บอกไปครับ ใครอยากได้โปรขับฟรีหรือเรียกว่าโปรช่วยผ่อนนั่นเองนะครับ ขับฟรีไปเลย หก เดือนถึงเดือนกันยานะครับ หลังจากนั้นกลับไปผ่อนที่ ห้าพันสองร้อย บาทครับ ตลอดสัญญาครับผม ต้องย้ำกันอีกทีนะครับนะสำหรับ Toyota REVO สองจุดเจ็ด ซี เอ็น จี นะครับ ตัวนี้เป็นก๊าซธรรมชาตินะครับ ที่ติดตั้งมาจากโชว์รูม Toyota นะครับ ได้มาตรฐานสูงเลยทีเดียว ตัวนี้ไม่ใช่ก๊าซที่ติดตั้งข้างนอกนะครับ ตัวนี้รับประกันเลยติดตั้งจากศูนย์ Toyota มาเลยนะครับผมนะ เหมาะกับช่วงนี้มากนะครับ ช่วงที่น้ำมันดีเซลค่อนข้างแพงและราคาสูงมากนะครับนะ ใครเลือกไปใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่าประหยัดค่าใช้จ่ายต่อวันไปได้ครึ่งครึ่งเลยนะครับนะ อัตราการเติมเนี่ยราคาเนี่ยอยู่แค่ประมาณ สิบห้าจุดห้าเก้า บาทนะครับต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับต่อ หนึ่ง ลิตร แล้วอย่างหนึ่งนะครับถังน้ำมันของดีเซลปกติเนี่ยจุอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ลิตรนะครับ แต่ส่วนของ ซี เอ็น จี วิ่งทางไกลได้สบายๆนะครับ เพราะว่าออกแบบถังมาเนี่ยนะครับจุได้ถึง เจ็ดสิบห้า ลิตร หรือ สิบห้า กิโลกรัมนะครับ แต่จำนวนเงินที่ใช้ในการเติมเต็มถังครับ อยู่เพียงแค่ สองร้อยสี่สิบ บาท และวิ่งได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้จริงๆนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้จริงๆนะครับนะขอ ให้กดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเราไว้ด้วยครับ เพื่อไม่ให้พลาดรถยนต์เข้ามาใหม่นะครับผมนะสำหรับใครที่ถูกใจสนใจอยากได้ไปวิ่งงานสักหนึ่งคันนะครับผ่อนถูกๆนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ครับ โทรมาได้เลย อยากทราบโปรโมชั่นดีๆ อยากได้โปรโมชั่นไหนนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม